วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครไซเฟอร์จาก Creator Experience Server นะครับ ก็ใช้คำว่า MVP ของจริง MVP ยังไงก็ไปเล่นเนื้อเรื่องกันเองสำหรับใครที่ยังไม่เล่นเนื้อเรื่องก็ขอโทษด้วย แต่จริง ๆ มันตู้ครึ่งหลังแล้วก็น่าจะเล่นกันแล้วแหละ มันตื้นตันมาก ๆ จริง ๆ นะสำหรับตัวละครตัวนี้คือไม่คิดว่าจะ peak ขนาดนี้ และเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้มาจาก Creator Experience Server ฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะ ส่วนถ้าถามว่าตัวเป็นแบบไหนตัวเป็นลบล้างที่แปะ debuff ได้ตามสไตล์ผ่านนั่นแหละ แล้วก็มีการผสมเรื่องการโจมตีแบบ follow up เข้าไป ก็คือการโจมตีต่อเนื่อง แล้วก็มีการสะสม damage ทั้งทีมมารวมเป็น True Damage สุดท้ายก็ยังวงเวียนอยู่กับ True Damage นะสำหรับตัวละครดาวแอมโฟเรียสถามว่าเก่งไหมเก่ง damage เวอร์ไหมไม่ได้เวอร์มาก แต่ถ้าเราพูดถึงทีม follow up attack เนี่ยเรียกว่าคือสเกลมันแรงกว่าโทปาสนั่นแหละ แต่ว่ามันเบากว่าเฟยเซียวนะ ถ้าเอาทีมแบบนั้นตำแหน่งที่มาแทนที่คือมาแทนโทปาสแต่บอกก่อนว่าความเก่งความแรงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวละครตัวเดียว แต่อยู่ที่ทีมด้วย ฉะนั้นตัวละครตัวนี้เดาว่าน่าจะเป็นเปิดไม่นะยินดีด้วย จะได้พักกันสักที แม่งให้กูเปิดทุก patch เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยครับ มาคุยที่ mechanic ก่อนนะครับสตัวนี้ตีปกติผม skip ไปเลยนะคนมันไม่มีอะไรส่วน skill ต่อสู้เนี่ยมีอะไรแล้วครับ คือทำ damage quantum 3 เป้า ตัวกลางโดน 200% ATK ที่เหลือจะโดนตัวละ 100 นะครับ แต่ข้อดีที่ตามมาคือพอเราใช้แล้วเราจะ buff ATK ให้ตัวเอง 30% 2 turn แล้วก็แปะ debuff ที่เรียกว่าอ่อนแอแต่แปะ debuff เนี่ยแปะทั้ง 3 ตัวนะไอตัว debuff นี้ทำให้ศัตรูตีฝ่ายเราเบาลง 10%ครับ โดย base chance มันอยู่ที่ 120 มันเลยทำให้เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องอัตราการสร้างสถานะมาก สมมุติว่าเราเทียบกับบอสที่มีค่าต้านทานสถานะที่ 40%เราไม่มีเลยโอกาสติดอยู่ที่ 72%แล้ว แต่ถ้าคุณกะเอาชัวร์ก็ใช้อัตราการสร้างสถานะ 40%จบเลยครับ แปะที่ 100.8%ส่วนตัวพรสวรรค์อันนี้แหละคือ mechanic หลักของตัวละครตัวนี้ เอามาเล่นกับ debuff ที่เรียกว่าลูกค้าประจำง่ายๆเลย คือเข้า field มาแปะ debuff ให้เลยแบบ automatically ลั่นครับ โดยจะแปะใส่มอนที่มี max เลือดมากที่สุดนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป้าหมายได้โดยการจ่าย skill หรือท่าไม้ตาย ให้คิดซะว่าเหมือนจ่าย skill ของโทปาสนั่นแหละทาง skill เราก็ท่าไม้ตายนะมันเปลี่ยนเป้าได้ โดยเป้ากลางจะเป็นเป้าที่ติดเสมอนะครับคุณเลือกตัวไหนเป็น center มันติดที่ตัวนั้น และ debuff อันนี้แปะได้แค่ตัวเดียว เพราะถ้าแปะได้ทุกตัวแม่งโกง และพอมันตายก็ย้าย auto ไปที่ตัวอื่นครับ ไอ้ลูกค้าประจำ debuff ประเภทนี้เนี่ย ความ peak มันคือเวลาที่โดนเพื่อนในทีมใครก็ได้นะ ตีใส่ไซเฟอร์จะ follow up แถมไปให้ครับ คิดเป็น 150%ของ ATK เกิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ จะรีต่อเมื่อเข้า turn ไซเฟอร์เท่านั้น พูดง่ายๆคือมันเหมือน follow up ของเฟยเซียวแบบเป๊ะๆเลยคน แต่มันมีเรื่องพรสวรรค์ที่มาช่วยในเรื่องนี้นะคือถ้าเพื่อนคนไหนทำ damage ใส่มอนที่ติด debuff ลูกค้าประจำไซเฟอร์จะบันทึก damage ไว้ 12%ของ damage นั้น คุณสามารถดูได้แบบนี้เลยมันจะมีเขียนไว้ว่าตอนนี้บันทึก damage ไปที่เท่าไหร่แล้ว ซึ่งมันไม่นับ True Damage ครับ แล้วมันก็ไม่นับ damage ที่ Overkill ด้วย สงสัยกลัวโกง โดย 35 เท่ากับ 35,000 นะครับ ส่วนที่สะสมไว้เนี่ยมันจะ reset ได้นะครับ ซึ่ง reset เมื่อไซเฟอร์ใช้ท่าไม้ตาย แล้วถ้าไม่ตายทำอะไรได้ เอา cost ก่อนใช้ 130 ทำ damage quantum 20% เอาพี่แม่งโคตรเบาเลยดิ เสร็จแล้วจะเอา 25% ของค่าที่บันทึกไว้มาทำเป็น True Damage ใส่ตัวที่เราเลือก มันก็ยังเบาหรือเปล่าพี่ทำ damage quantum 40%ใส่ศัตรู3เป้า ต่อตัวที่เราเลือก อันนี้บวกตัวข้างซ้ายขวาด้วยนะ เท่ากับทั้งหมดคือ 75%ของที่บันทึกไว้ เอามาทำเป็น True Damage ใส่ 3 เป้า โดนเท่ากันเป๊ะๆนะครับ damage ส่วนนี้ ก็ยังเบาหรือเปล่าพี่ True Damage ตรงนี้แม่งไม่สนใจ debuff หรือ defense ของศัตรูเลยแม่งคือ True Damage อย่างเช่น พี่พอหลักบอส MOC 12 รอบนี้ที่ทุกวันนี้แม่งเละเป็นขี้ไปแล้วนะ ที่มันมีต้าน damage 90%ใช่ไหมเออไซเฟอร์ไม่สนซัดทะลุไปเลยจ้ะ มันก็เลยดูมี damage เพิ่มมากขึ้นเยอะ ส่วนที่สำคัญก็จะมี trait อีก 3 เม็ด เม็ดแรกก็คือไซเฟอร์จะบันทึก 8%ของ damage ที่ไม่ใช่ damage จริง ก็คือไม่นับ True Damage นั่นแหละ ที่เป้าหมายฝ่ายเราทำใส่ศัตรูเป้าหมายอื่นที่นอกเหนือจากที่ติด debuff ลูกค้าประจำอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคุณเกินไม่นับ ส่วนเม็ดที่ 2 การโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์จะสร้าง Critical Damage เพิ่มขึ้น 100%และเมื่อไซเฟอร์อยู่ในการต่อสู้ศัตรูทั้งหมดจะโดน damage แรงขึ้น 40%ไอ้ส่วนแรกมันคือการบวก Crit Damage 100%ตรงๆตัวครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกคุณ ไอ้ส่วนหลังนี่แหละ ของแท้ แค่คุณมีไซเฟอร์ แล้วไซเฟอร์คุณไม่ตายศัตรูติดเปราะบางหรือ vulnerability เลย 40%วงเล็บไม่สามารถลบได้ oh my god แม่งโกงจริงๆ ที่เม็ดนี้เลยคุณไซเฟอร์เนี่ย แค่อยู่โดนเปราะบางเลย 40%และเม็ดที่ 3 ก็คือถ้าความเร็วของไซเฟอร์มากกว่าหรือเท่ากับ 140 กับ 170 จะบวก critical 25%หรือ 50%และก็ได้รับค่าบันทึกเพิ่มขึ้น 50 หรือ 100%หมายความว่าคุณต้องการทำ170 ช้ากว่าม้าอ้วง งงเลยเออ ผมมางงเหมือนกัน เรียกได้ว่าตอนนี้ม้าอ้วงแว่งที่สุดแล้ว เลยทำให้ไซเฟอร์ดูแอบหิวประจำตัวครับ เพราะว่ามันบวก speed 18%ถ้าเกิดเราไปใส่พวกรองเท้า speed บวก Light Cone อื่นๆเนี่ย speed มันอยู่แค่ 145 ครับ ขาดอีก 25 แม่งใช้ 13 substat โคตรเยอะ ถ้าเราไปใส่ Light Cone ประจำตัวบวกรองเท้า speed เนี่ย 164ยังไงคุณ มันขาดแค่3 substat easy เลยคราวนี้ และสุดท้ายก็คือเทคนิคครับ มันเป็น quality of life นิดหน่อยนะคือไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอก ก็คือวัสดุใช้งานที่เอาไว้ค้าอาหารไว้กินน่ะเออที่แอคเกอรอนกินบ่อยๆจนตัวไปต้มแล้วนะ ส่วนอื่นก็พอกดใช้แล้วทำให้ตัวเองหายตัว ไม่โดนมอนเจอแล้ววิ่งเร็วขึ้น 50%แต่แค่ตัวเองนะควรเปลี่ยนตัวหายเลยนะ แต่ถ้าเปลี่ยนกลับมาก็หายตัวใหม่นะครับอันนี้เปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นั่นแหละพูดง่ายๆส่วนตอนเข้าสู้พอคุณตีไซเฟอร์ทำ damage quantum 100%ใส่มอนทั้งหมดทุกตัว แล้วก็บันทึกค่า damage นี้มากกว่าปกติที่ 200%จบแล้ว mechanic มีแค่นี้มาคุยเรื่อง Light Cone กันต่อครับสำหรับ Light Cone เนี่ยประจำตัวมันค่อนข้างซีเรียสนะเพราะว่ามันบวก speed 18%แม่งเยอะมากๆ แล้วก็จะมีเรื่องของการแปะ debuff ฉงนด้วย อันนี้จะทำการลด defense ศัตรู 16%อยู่ 2 turn นะครับ base chance 120 อีกแล้ว ไม่ค่อยคิดมาเลยนะพอดีเป๊ะเท่ากันเลย แต่ถ้าเกิดว่าคนใส่มี speed มากกว่าหรือเท่ากับ 170ป่ะมันพอดีกันอีกแล้ว เวลาคนใส่โจมตีจะมี base chance 120 ที่จะแปะ debuff ลักขโมย ลด def 8%เพิ่มเข้าไป เท่ากับว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าทำถึง 170 แล้วซึ่งแม่งไม่ยากแล้วคุณ คุณจะลด def ได้ 24%เวลาแปะซ้ำก็จะ reset ระยะเวลาใหม่ ข้อดีของมันคือแปะ debuff ลด def มันมีผลกับทั้งทีม ไม่ได้มีผลแค่กับไซเฟอร์ และไซเฟอร์ก็อยากได้ตัว damage อื่นที่ไม่ใช่ตัวเองด้วยเพราะมันมีการสะสม damage ไง แล้วก็ทำให้ทำ speed ได้ง่ายมากๆอ่ะทีนี้แล้วถ้าเป็น Light Cone อื่นๆล่ะ คือมันไม่มีบวก speed ครับ Good Night Sleep Well มันการันตี3 debuff ได้อยู่แล้ว ทั้งลูกค้าประจำจากพรสวรรค์บวก Vulnerability 40%จากเทตีลด ATK แม่งครบ 3 แล้วเล่นกับแบ็คเกอร์ลอนได้เลย เลยทำให้ Personal Damage สูงมากๆ แต่ว่าก็เทียบประจำตัวไม่ได้นะครับ เพราะประจำตัวมันมีลด defense ด้วย ส่วนประจำตัวของคาฟกาเนี่ยมันจะมีทั้ง damage และก็ speed มันเลยทำให้สามารถทำ stat ได้ง่ายครับ ถ้าใครมีแล้วเหลือเปิดทะลุมาสามารถเอามาใช้ได้ครับ แต่เหมือนเดิมนะ damage ส่วนตัวทั้งนั้นนะครับมันเทียบกับประจำตัวไม่ได้เพราะว่าลด def แม่งได้ทั้งทีม ส่วนพูดถึงอันอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีตัว Boundless Choreo ที่เป็นแอคลอนเต้นกับ Black Swan เนาะ Dissolution ก็ซับแท้ไปเลย แล้วก็ Silver Wolf กิจกรรม อันนี้ผมยังไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับเผื่อว่าคำนวณไปแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง ต่อให้ขึ้นมันก็เป็น Personal Damage อยู่ดีแหละ ผมไม่ได้คำนวณทีมไปให้ไม่งั้นมัน fix พวกคุณจนเกินไป เรื่องต่อไปคือ Eidolon ครับอ่ะปกติเราจะอยู่กันที่ E1 E2 เนาะเอา E1 ก่อน ยังไม่ปลดเช็คนะครับ บอกก่อน ง่ายๆ คือมันทำให้เราสามารถบันทึกได้มากขึ้น 150%หรือว่า 1.5 เท่านั่นแหละ และถ้าเกิดว่า follow up attack เนี่ย จะ buff ATK ตัวเอง 80% 2 turn อันนี้เยอะชิบหาย แม่งมากกว่า relic เต็มๆ 1 ชิ้นอีกนะคุณ ส่วนตัว Eidolon 2เนี่ย อันนี้คือเวอร์เลย บ้าเลย เพราะว่าใน test มันจะมีแปะอยู่แล้ว 40%ใช่ไหมพอมี E2 เพิ่มไปอีก 30 คราวนี้มันเยอะมากคุณ มันจะกลายเป็น 70%แต่อย่างที่บอกนะครับ Eidolon สุดท้ายมันไม่ได้มีค่ามากกว่าตัวละครตัวเองซ้ำหนึ่งตัวในทุกๆตัวละครอยู่แล้วหมายความว่า เฉพาะตัวเปราะบางยังได้ไม่เท่าเดิมเลยคุณแต่ถามมันเวอร์ไหมก็ถ้าเอามา debuff ให้ตีแม่งก็เวอร์แหละ คุณแค่ใส่ตัว แล้วก็ไปตีใส่มอนเนี่ย แล้ว base chance แม่ง120 มอนโดน vulnerability 70%กูจะ crazy มี damage ด้วยนะ โอ้ย เอาเป็นว่ามันแน่นมาก ต่อไปเรื่อง relic ครับ คือมันใส่ได้หลากหลายเซตมาก ๆ นะ เพราะว่าที่ต้องการขั้นต่ำจริงๆ มันจะมีแค่ speed อย่างเดียวเลย ขอที่ 170 เพื่อที่จะเอา crit rate 50%ฟรีนะคุณ ส่วนตัวเซต4แรงสุดคือเซตดำน้ำ เพราะว่าการันตี buff ครบตลอดเวลา ใครที่ฟาร์มของแอกลอนแล้ว speed เหลือๆก็เอามาให้ไซเฟอร์ใส่ได้ ส่วนตัวเซตควอนตัมเก่าที่ทะลวง defense นะครับ อันนี้ถือว่า work มาก ๆ ถ้ามอนแพ้ควอนตัมนะครับ ส่วน follow up อย่าง Ash Blessing Grand Duke ก็คือ follow up เก่าอะคุณ หรือว่าเซตสกอร่าเซต Wind Soaring Valorous เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเราไล่ตามลำดับจริง ๆ นะ ดำน้ำก่อนแล้วก็เป็นควอนตัมเก่า ถ้ามอนแพ้ควอนตัมเก่า แล้วก็เป็นเซตโจมตีต่อเนื่อง แล้วจะเป็นสกอร่าแล้วก็จะเป็น Wind Soaring Valorous ครับ เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวทำให้ คือจริง ๆทำเสร็จแล้วแหละ แต่กลัวว่ามันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวขอเช็คก่อนเผื่อผมตกหล่นกลัวจะ misleading คนดูนะครับจักรวาลประดับเซต2นะ ถ้าเป็น Duran Dynasty เนี่ย ถ้าเราคิดในกรณีทีมโจมตีต่อเนื่อง หรือว่าตัวเองตีต่อเนื่องเนี่ย ก็ buff ครบ5 stack เต็มนะ มันโอเค ถือว่าแรงมากเลย ส่วนอิซึโมะเนี่ยจะใช้ได้ดีกับกรณีที่คุณเอาไปเล่นกับพวกตัวละครอย่างแอคเกอรอนหรือว่าทีมอื่นๆที่คุณใส่ลบล้าง 2 ตัวแหละ แต่ตอนทำ stat ระวัง cri ล้นอย่าลืมว่าตัวเองมีอยู่แล้ว 50 นะคุณ ส่วนตัวเฟอร์มาเมนต์เราทำ speed 170 ใช่ไหม เท่ากับเราได้ DMG 18%อยู่แล้ว ส่วนไอเนอร์ซาซโตก็แย่สุดนั่นแหละครับ เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม รอก่อนเดี๋ยวทำแยกให้ เพราะว่าเผื่อผมทำอะไรผิด แล้วเดี๋ยวมันจะ misleading นะ ทีนี้มาคุยเรื่องแหล่ง damage ครับ คือตัวเนี้ย damage มันมาหลายแหล่งมาก และบางส่วนก็ไม่ใช่ follow up attack ด้วยครับ แค่ damage หลักๆ มันอยู่ที่ damage สะสมที่เป็น true damage ซึ่งไม่มีเซตไหนแม่งบอกตรงนี้ได้เลยคุณ damage ถ้าไม่ตายจากประดับไอเนิร์ดก็เพิ่มแค่ส่วนที่เป็น damage ควอนตัมดังนั้นการ cal ในรอบนี้เนี่ยผมจะคิด1 rotate ultimate เท่านั้นก็คือ 2 โจมตีปกติ 2 skill บวก 4 follow up attack บวก 1 ultimate ครับ โดยที่ไม่สนใจ damage สะสมเลยนะ ไม่สนใจ true damage เลย เพราะว่าสุดท้ายมันไม่มีประโยชน์เลยคนและแต่ละทีมมันก็ไม่เหมือนกันอีกของไม่เท่ากันอีกนะ ออฟหลักเนี่ยเสื้อเราใส่ critical damage เพราะว่าอย่าลืม test แม่งให้คุณ 50ปะนะรองเท้าต้อง speed เดี๋ยวไม่ครบลูกแก้วควอนตัมเพราะเรามี buff ATK เยอะมากอยู่แล้ว เชือก ATK หรือ ER ได้หมดเอาที่คุณสบายใจได้เลย ส่วนตัวออฟรองนะครับก็จะมี balance critical attack เปอร์เซ็นต์ speed อัตราการสร้างสถานะติดมาแค่นิดหน่อย 20-40%ก็พอครับ มาคุยเรื่องทีมครับ กรณีทีม follow up attack เนี่ยแย่งตำแหน่งโทปาสแบบชัดเจนเลยนะคุณแบบเบียดออกไปเลยอะแต่ว่าความถี่เนี่ยจะได้ไม่เท่าโทปาสนะครับ เพราะโจมตีปกติไม่นับเป็น follow up attack แต่โทปาสทุกการกระทำนับผลไง มันทำให้โล่ของอเวนเนี่ย active ได้ดีกว่า ส่วน damage ส่วนตัวก็ถือว่ามากกว่าโทปาส debuff ที่ให้ก็เยอะพอๆกับโทปาสและมันแปะทั้งสนามไอ40%นะคุณ ส่วนโทปาสเนี่ยได้ 50%แต่ว่าได้ตัวเดียว มันดีกว่าโทปาสตรงที่ damage สะสมและมันระเบิดเป็น True Damage นี่แหละ โดยรวมเรื่อง damage ดีกว่าโทปาสทุกอย่างนะครับ แต่มันแพ้แค่เรื่องความถี่แต่ว่าทดแทนเรื่องของ speed ที่เจ้าตัวมีเยอะกว่า แล้วก็ทำ stack ง่ายกว่าครับ กรณีประจำตัวทั้งคู่นะ ต่อไปทีมแมกเกอรอนครับ E0 เนี่ยจะสามารถอัปเกรดไปอีกขั้นนะ คือปกติเราเล่นเพล่าเจลชิลใช่ไหมหลังๆก็เริ่มอัปเกรดมาเป็นทริปบี้เจลชิลและคนกังวลว่าเอา power creep เจลชิลหรือเปล่า ไม่ใช่นะคุณ ตัวนี้ทำมาให้มีทางเลือกในการใส่ลบล้างกลับเข้าไปครับ คือไซเฟอร์บวกเจลชิลไซเฟอร์บวกเพล่าอะไรแบบนี้ เรื่องจำนวน stack เนี่ยยังไงเจลชิลก็เป็นที่ 1 เสมอไปครับ ตัวไซเฟอร์เนี่ยถ้าไม่ใช้ skill ใช้โจมตีปกติแบบไม่มี Light Cone ประจำตัวมันไม่แปะ debuff นะคุณ ถ้าให้เลือกระหว่างไซเฟอร์กับเจลชิลอาจจะตอบไม่ได้ เพราะ MOC รอบนี้ไซเฟอร์แม่งดีกว่าชัดเจนอ้าวในพี่บอกไม่ keep มันก็มี condition แบบนี้บ้างนะเข้าใจกันด้วย แต่บอกก่อนนะ อันนี้กรณีมีประจำตัวมี follow up ช่วยแปะ debuff ด้วย แล้วก็มี damage ที่บันทึกไว้นะ สามารถเก็บไว้ข้าม wave ได้ เพราะว่ามันบันทึกไว้ที่ตัวไซเฟอร์ไง ส่วนใน PF เจียวชิวดีกว่าชัดเจน คือมอนเข้าสนามคือแปะได้เลยไงได้ stack แบบมหาศาลทันที ในมันดีทั้งคู่ก็ใส่แม่งทั้งคู่เลยก็ได้ครับ ระวังทะลุด้วยเรื่อง vulnerability ต่อไปคือเรื่องของ E2 อันนี้ผมขอรอปลด test ก่อนนะ คือตอนนี้ปลดไม่ได้ เพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยวเราต้องมาเช็คตามใจคนดูใน Q&A ก่อนดังนั้นเราตอบให้คุณเลยไม่ได้ครับ แต่มันก็น่าจะดีกว่าเจียวชิวเพราะว่าแอคกรอน E2 ที่มีตัวมาดึง turn ช่วยเก็บ stack อยู่แล้วครับ และ damage ที่สะสมของแอคกรอนเนี่ย มันเยอะเวอร์เวอร์อยู่แล้วทะลุเลือดไม่นับแต่คุณผมย้ำอีกทีหนึ่งแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยครับถ้าใน PF ยังไงเจลชิวมันก็ดีกว่ามันแล้วแต่โหมดแล้วก็แล้วแต่ buff อะไรต่างๆในแต่ละรอบด้วยต่อไปที่อื่นๆนะครับคือบอกก่อนนะผมย้ำเลยนะมีตำแหน่งว่างไว้ให้ใส่นะคือที่มีตำแหน่งว่างไว้ให้ใส่เนี่ยคือเผื่อคนจะไปเล่น super break อะไรอย่างงี้มันจะเป็นถ่ายยาก low sustain เอ่ยหรือว่าจะมี super break ที่ล็อก1 DPS 1 Ruan Mei 1 HMC หรือฟิลแล้วก็1 sustain อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่เหมือนที่สามารถลองใส่ก็ถือว่าเก่งมากนะเช่นแคทอลิสทิปปี้ IMC เฮียซินไม่ได้แย่นะคุณใส่ไซเฟอร์เข้าไปเนี่ยเพราะว่าบางคนต้องเอา RMC ไปที่อื่นไงก็ถือว่าเก่งมากนะสะสม damage ไงอย่าลืมว่ามังกรของแคทอลิกก็บันทึกเหรียญทองให้อยู่แล้วด้วยส่วนใครอยากลองทีมไหนเพิ่มก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้แหละเอามาทำคลิปให้คุณเพราะว่าผมก็ไม่รู้คุณอยากจะได้อะไรกันบ้างเนาะก็หวังว่าจะได้กันแบบเต็มๆถูกใจกันแบบแน่นๆนะก็จบยินดีด้วยกับทุกคนและตัวผมเองแต่จริงๆผมเปิดทุกตัวอยู่แล้วนะที่ตัวนี้น่าจะเป็นเปิดไม่นะไม่ใช่เปิดเถอะเก่งนะคุณไม่ใช่ไม่เก่ง MVP ด้วยเพราะแค่ยืนในสนามได้ vulnerability 40% เนี่ยเยอะมากแล้วบันทึก damage สะสมอีกไม่รู้ว่าอนาคตจะมีอะไรมาเล่นกับ mechanic นี่อีกไหมออกมาเป็น true damage ไม่สน debuff มอนอีกมอนมันจะเก่งมันจะมีต้านอะไรยังไงไม่รู้น้องไม่สนเลยแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมก็ไม่เพราะสุดท้าย damage ส่วนนี้คุณก็ต้องเก็บมาก่อนฉะนั้นสำหรับคนที่อยากจะเปิดมาเปิดเสริมทีนั้นทีนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะสำหรับคนมีตัวน้อยๆเปิดมามันดีมันได้ใช้แน่ๆแหละแต่สำหรับคนที่เล่นมานานมีตัวเยอะแล้วผมไม่ค่อยแนะนำนะครับถ้าคุณไม่ได้อวยเพราะว่าเฟดรอมึงเยอะแค่นั้นก็สู้ๆกับทุกคนระวังตังในกระเป๋าตังหลุดหล่อนกันด้วยสุดท้ายเนี่ยว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ